บริษัทตั้งหวังเจ๊งขอเชิญคนต่อไปมาสัมภาษณ์งานได้เลยนะครับชื่ออะไรแนะนำตัวเลยนะครับ
ผมสไปครับ
อายุเท่าไหร่ละครับ
ประมาณป หกครับ
โหอายุน้อยจังอยากทำตำแหน่งอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ผัดกับข้าวครับ
ฮะ อะไรวะอ๋ออยากเป็นพ่อครัว
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างมาสัมภาษณ์งานกับพี่เนี่ย
กดดันมากครับ
เฮ้ยไม่ต้องกดดันชิวๆว่าแต่สไปไม่ทำเพลงแล้วเหรอ
เบื่อแล้ว
อ๋อก็เลยมาสมัครงานดีกว่าเนาะดีเลยเดี๋ยวพี่ให้เดือนละแสน
ว้าว
อยากทำงานถึงกี่โมงดีครับ
ตีสี่ครับ
โหเอาจริงดิดีดปะเนี่ยเอาดีๆอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
แปดล้านแล้วตอนนี้
อะไรวะ ให้หนึ่งแสนจะเอาตั้งแปดล้านเออน้องสไปซ์จะเอาแปดล้านจริงๆเหรอครับ
ใช่
ถ้าพี่ไม่รับเข้าทำงานเนี่ยจะไปทำอะไรครับ
เราก็ต้องทำเพลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอเคครับไปทำเพลงเถอะนะจะเอาตั้งแปดล้านบริษัทกูเจ๊งพอดี โอเคครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบคลิปพี่และอยากไปติดตามพี่นะครับผมก็ฝากน้องๆไปกดติดตามในช่อง YouTube ลุงอีกแล้วด้วยนะครับผมดันไปถึง หนึ่งแสน subscribe ไปด้วยกันนะครับผมตอนนี้ก็ สามหมื่น แล้วนะครับใครที่หาชื่อช่องไม่เจอนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับเราไปกดโลโก้ YouTube นะครับมันจะพาไปหน้าช่องของพี่เองนะครับผมไปฝากไว้ด้วยนะครับช่อง YouTube ลุงอีกแล้วนะครับผมขอบคุณครับ